สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพครับ กับผม นายปิยะพงษ์ บุญนิล ห้อง1รหัสประจำตัวนักศึกษา 67217010112 ขอแนะนำตัวนะครับ ชื่อเล่นชื่อบอล เกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2531 ปัจจุบันเป็นคุณครูชำนาญการอยู่ที่โรงเรียนบ้านบ่อลัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ครับ ประวัติการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมัธยมศิลปนุสรณ์ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา แขนงคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ ด้านประวัติการทำงาน เริ่มต้นด้วยตำแหน่งผู้ช่วยครู ถัดมาก็เป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ แล้วก็เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่ากรวด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านบ่อลัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ด้านงานการสอนนะครับ สอนวิชาคอมพิวเตอร์ วิทยาการคำนวณ การออกแบบและเทคโนโลยี ภาษาอังกฤษ และลูกเสือครับ ด้านงานพิเศษนะครับ ตอนนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต และกล้องวงจรปิดครับ งานทั่วไปก็จะเป็นงานที่ใช้แรงงานนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เสีย ต่อไปเป็นผู้บริหารมืออาชีพในอุดมคตินะครับ ของผมขอเสนอท่านหลิวปังนะครับ หลิวปังเป็นบุคคลที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ของจีนนะครับ โดยเขาเริ่มต้นจากศูนย์ แต่สามารถสร้างจักรวรรดิจีนเนี่ยให้ยิ่งใหญ่ได้ หลิวปังมีพระนามว่าฮั่นเกาจู เป็นจักรพรรดิองค์แรกแห่งราชวงศ์ฮั่น เดิมเขาเป็นชาวนาธรรมดา แต่ก็สามารถก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจ ในยุคที่เกิดการแบ่งชนชั้น และชนชั้นสูงก็คือทุกสิ่ง หลังยุคการล่มสลายของราชวงศ์ฉิน หลังจากฉินซีฮ่องเต้ตาย เกิดความวุ่นวายทั่วทั้งแผ่นดิน มีผู้นำกบฏมากมาย รวมถึงเซี่ยงหยี่ แม่ทัพผู้เก่งกาจ หลิวปังร่วมกับเซี่ยงหยี่ก่อการกบฏ และเขาสามารถยึดเมืองหลวงของฉินได้ ก่อนหน้าเซี่ยงหยี่ แม้เขาจะด้อยกว่าทั้งกำลังพลและชื่อเสียง แต่หลิวปังเนี่ยก็ใช้กลยุทธ์ทางการเมือง การโน้มน้าวพันธมิตร และความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์จนสามารถเอาชนะเซี่ยงหยี่ได้ หลิวปังกับความเป็นนักการบริหาร หลิวปังเป็นคนที่มีจิตวิทยานักการบริหาร เมื่อรู้ว่าตนเองไม่ได้เก่งทุกด้าน เขาจึงพยายามหาคนเก่งมาเติมเต็มช่องว่างเหล่านั้น การรู้จักคนให้ถูกกับงาน Strategic HR หลิวปังอาจไม่ได้มีความรู้เชิงยุทธศาสตร์สูงแบบผู้นำทางการทหารหลายคน แต่เขารู้จักเฟ้นหาคนเก่งมาทำงาน และไม่อิจฉาคนที่เก่งกว่า ตัวอย่างคนที่เก่งที่มาทำงานกับหลิวปัง เสี่ยวเหอ เสี่ยวเหอเป็นนักบริหารการเงิน ระบบราชการ การสร้างระบบภาษี และระบบขุนนางที่มีประสิทธิภาพ เขาก็มาอยู่กับเซี่ยงหยี่ แล้วก็ย้ายมาอยู่กับหลิวปัง จนกระทั่งทำให้หลิวปังเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ หานซิ่น ยอดนักยุทธศาสตร์สามารถนำชัยชนะในสงครามที่หลิวปังรบกับเซี่ยงหวี่ จางเหลียง นักวางแผนทางการเมือง คอยให้คำปรึกษาเชิงกลยุทธ์และการปกครองให้กับหลิวปัง ความยืดหยุ่นทางนโยบาย Flexible Leadership หลิวปังมีภาพลักษณ์เป็นจักรพรรดิรากหญ้าที่ไม่ยึดติดกับขนบธรรมเนียมประเพณีเดิม ไม่พยายามกวาดล้างขุนนางเก่าแบบรุนแรง แต่เขาใช้ระบบศูนย์รวมแบบผ่อนปรน โดยแตกต่างจากจิ๋นซีฮ่องเต้ โดยการให้ขุนนางระดับกลางบางคนยังคงอำนาจท้องถิ่น วางระบบแบบผสมผสาน โดยใช้ระบบศักดินาและระบบขุนนางสอบคัดเลือก ค่อยๆ วางรากฐานการควบคุมผ่านระบบภาษีและข้าราชการระดับกลาง นี่เป็นจุดเริ่มต้นของระบบราชการแบบจีนที่กระจายอำนาจระหว่างอำนาจส่วนกลางและส่วนท้องถิ่น หลิวปังบริหารคนด้วยความใกล้ชิด Emotional Management หลิวปังแม้ไม่ใช่ผู้นำที่อยู่ห่างจากประชาชน เขาพยายามพูดภาษาชาวบ้าน เข้าใจทหาร เข้าใจชาวบ้าน เข้าใจชาวนาและชนชั้นล่าง เมื่อเป็นจักรพรรดิก็ยังแสดงตัวว่าเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่ขึ้นมาปกครองเพื่อช่วยเหลือประชาชน ไม่ใช่เจ้าเหนือหัวที่เกิดมาสูงส่ง เทคนิคนี้สร้างความชอบธรรมทางอารมณ์ ทำให้ชนชั้นรากหญ้าสนับสนุน และทำให้ขุนนางไม่กล้าก่อกบฏ หลิวปังเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในองค์กร Long Term Governance หลิวปังไม่ได้ปกครองแบบเอาตัวรอดไปวันๆ เขาพยายามวางรากฐานทางเศรษฐกิจ พยายามคืนที่ดินให้กับชาวนา ลดภาษีหลังสงครามเสร็จสิ้น วางระบบราชการที่ทำให้รัฐมีรายได้มั่นคง ปลูกฝังค่านิยม เสรีภาพมาก่อนอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ หลิวปังแม้ไม่ใช่นักการบริหารที่สุดโต่ง แต่เขาเป็นผู้บริหารยุคฟื้นฟูที่เน้นความยั่งยืน หลิวปัง CEO ผู้สร้างองค์กรแห่งราชวงศ์ฮั่น เขามีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ HR and People หลิวปังใช้คนได้เก่ง และเขาไม่กลัวคนเก่ง พยายามดึงดูดคนเก่งให้มาร่วมงานคอยช่วยเหลือเขา เขาเป็นกลยุทธ์องค์กร สามารถสร้างกลยุทธ์ที่ยืดหยุ่นและปรับตัวตามสถานการณ์ หลิวปังมีภาวะผู้นำ เขาเข้าใจคนรากหญ้าและสร้างความชอบธรรม มีวิสัยทัศน์ สามารถวางระบบภาษี ขุนนาง และราชการให้มีประสิทธิภาพ หลิวปังแม้ไม่ใช่ผู้นำที่รู้ทุกเรื่อง แต่เขาคือผู้บริหารที่รู้ว่าควรฟังใครและวางหมากอย่างไร มรดกของหลิวปัง จักรวรรดิฮั่นกลายเป็นช่วงที่รุ่งเรืองยาวนาน ฮั่นกลายเป็นชื่อเรียกของตัวแทนชาวจีนจนถึงปัจจุบันเราจะได้ยินคำว่า ชาวจีนหรือชาวฮั่น เขาสร้างโมเดลปกครองแบบรวมศูนย์ แต่ก็ให้พื้นที่ชนชั้นต่างๆได้มีโอกาสก้าวหน้า จากชาวนาสู่จักรพรรดิ ต้นแบบผู้นำที่ไม่ต้องเกิดสูงก็ปกครองได้ ด้วยปัญญา การวางคน การใช้คน และยุทธศาสตร์ Mind Mapping ของหลิวปัง รู้จักใช้คนให้ถูกกับงาน หลิวปังแม้ไม่ได้มีความรู้สูงส่ง แต่เขาก็พยายามเฟ้นหาคนที่เก่งมาทำงาน และไม่อิจฉาคนที่เก่งกว่า มีวิสัยทัศน์องค์กร หลิวปังไม่ได้ปกครองแบบเอาตัวรอดไปวันๆ เขาพยายามวางรากฐานเศรษฐกิจ ให้ที่ดินกับชาวนาและลดภาษี ทำให้รัฐเนี่ยมีรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงสม่ำเสมอ เขามีความยืดหยุ่นทางนโยบาย พยายามมีภาพลักษณ์เป็นจักรพรรดิรากหญ้า ไม่ยึดติดกับขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมๆ พยายามบริหารคน วางระบบและรากฐาน พยายามสร้างระบบขุนนางแบบสอบคัดเลือก เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสเติบโตในสายงาน และเขายังเป็นผู้ที่มีภาวะผู้นำเข้าใจคนรากหญ้า ซึ่งส่งผลให้ชนชั้นรากหญ้าเนี่ย มีความชื่นชอบในตัวของเขา ขอบคุณครับ